ความเป็นมาและความสำคัญ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบว่า ผู้เรียนส่วนใหญ่ขาดทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ เห็นได้จากการสอนอ่านวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องต่างๆ ในหนังสือเรียนภาษาไทย เมื่ออ่านจบ ผู้เรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถตอบคำถามได้ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ทำให้ไม่เข้าใจในเนื้อหาเรื่องที่เรียน ผู้เรียนบางคนอ่านได้แต่ไม่รู้เรื่อง เพราะไม่เข้าใจเรื่องราว ไม่สามารถจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ ทำให้การอ่านขาดประสิทธิภาพ ซึ่งทักษะการอ่านจับใจความสำคัญเป็นหัวใจพื้นฐานของการอ่าน ที่จะทำให้เกิดสมรรถนะการอ่านขั้นสูง เพื่อต่อยอดการเรียนรู้ในรายวิชาอื่น ๆ ต่อไป จากที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ในฐานะครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เห็นว่าการแก้ปัญหาดังกล่าวควรเริ่มต้นที่ครูเป็นอันดับแรก ครูควรออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนเกิดความตื่นตัว เร้าความสนใจ เข้าใจง่าย มีภาพประกอบ รูปแบบสวยงาม และสามารถฝึกได้ด้วยตนเอง จึงเป็นแนวคิดในการพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ จากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก่อนและหลังใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ จากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ จากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ร้อยละ 70 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H มีความสามารถในการอ่านหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน 2. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H อยู่ในระดับมาก เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีความสามารถทางการอ่านสูงขึ้น บรรลุตามตัวชี้วัด มีทักษะกระบวนการและเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่ผู้สอนกำหนด นักเรียนตั้งใจดูนะคะ แล้วจับใจความให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะ เกี่ยวกับเพลงนี้ สถานที่เกิดขึ้นที่ไหนนะคะ อะไรคือสาเหตุที่เกิดขึ้นในเรื่อง หลังจากที่พวกเราอ่านเนื้อเรื่องแล้ว เราต้องตอบครูได้ว่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง เหตุการณ์เนี้ยมันมีอะไรบ้าง มีอะไรเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ตัวละครเขาสร้างเหตุการณ์อะไร ต่อไป where ที่ไหน ที่ไหนก็คืออะไรคะ สถานที่นะคะ สถานที่หรือตำแหน่งที่เกิดเหตุ เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นที่ใดมากที่สุด ในป่า ที่ทุ่งหญ้า ที่แม่น้ำในบ้าน ในสวนสาธารณะนะคะ ตรงไหนคือสถานที่เราสามารถนำมาตอบได้
แมวกับฝูงนก ใคร แมวและกับฝูงนก ทำอะไร แมวเห็นฝูงนก มาเกาะที่ต้นไม้หน้าบ้านทุกวัน ที่ไหนบ้าน เมื่อไร เมื่อที่แมวชวนฝูงนกมางานวันเกิด ทำอะไร ฝูงนกหลงเชื่อแมว คิดเจอ
ผลการดำเนินงาน 1. ความสามารถในการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H สูงกว่าก่อนเรียนคิดเป็นร้อยละ 85 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานอีสปด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H อยู่ในระดับมากที่สุดร้อยละ 90